ครูแองจี้มาแล้วค่ะ คุณอย่าจิตอ่อนนะคะ คุณเคยไหมคุณเคยทำอะไรที่ประสบความสำเร็จในอดีตไหมคะ ครูแองจี้เชื่อว่าคุณต้องเคยน่ะเคยทำอะไรที่สำเร็จในอดีตหรือคุณเคยสมหวังหรือทำอะไร เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าดารานักธุรกิจต่างๆนะคะที่เคยโด่งดังเมื่อในอดีตนะคะแล้วก็มาวันนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่ดังแล้วนะคุณมาฟังคลิปครูแองจี้นะคะ ครูบอกเลยว่าถ้าคุณคิดว่าตอนนี้มันคงไม่มีวันที่จะเป็นขาขึ้นของคุณได้แล้วเนี่ยนะ ครูจะบอกว่าคุณอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ อะไรที่คุณคิดในหัวเนี่ยมันจะออกมาให้เราเห็น แล้วต่อให้มันเห็นแล้วมันก็คือไม่ใช่ความจริงให้คุณคิดอย่างนี้ไปเลยนะคะ คุณต้องคิดว่าคุณเคยดังในอดีต คุณเคยรวยในอดีตคุณเคยมีเงิน คุณตั้งจิตเลยนะฟังครูให้ดีนะ คอยดูนะ กูเนี่ยจะต้องดังให้ได้มากกว่าที่กูเคยเป็นอีก กูเคยรวยมากเลยใช่ไหมกูจะรวยได้มากกว่านี้อีก หรือเคยประสบความสำเร็จในชิ้นงาน ไม่ว่าคุณเคยทำงานอะไรแล้วมันสำเร็จหรือคุณเคยเป็นแชมป์นักมวยคุณเคยเป็นแชมป์ใช่ไหมคะ ตั้งจิตไปเลยว่าฉันจะมีชีวิตที่ทะยานโด่งดังมากกว่าปีที่ผ่านๆมานี้อีก หรืออีก2 ปีข้างหน้ากูจะรวยได้มากกว่านี้อีกเอาใช้คำไหนก็ได้ที่มันถูกจริตคุณอะ ถูกจริตฉันก็ได้ ในใจเรารู้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ กูก็ได้เพื่อจะเรียกพลังฮึดเรียกจิตขึ้นมาว่าฉันน่ะมันทำได้คุณต้องรักษาระดับพลังงานและโฟของคุณให้มีความสุขอยู่เสมอนะคะ คุณอย่าไปคิดว่าโอ๊ยห่อเหี่ยวจังเลยในอดีตที่เคยทำอะไรมาเนี่ยตอนนั้นมันขาขึ้นตอนนี้มันขาลงมันคงไม่ได้อีกแล้วล่ะ มันไม่ใช่ค่ะและยุคนี้นะมันเป็นยุคออนไลน์ที่ง่ายมากๆเลยนะคะ การลงทุนนะคะที่ดีที่สุดนะคะทุกคน ผ่านไปกี่ปีกี่ปีนะถ้าเราอยากที่จะ กลับมาแบบชีวิตแบบมีพลังขึ้นมาอีกครั้งนะคะคุณต้อง ลงทุนในเกี่ยวกับด้านความรู้ค่ะทุกคนเพราะความรู้เนี่ยจะพัฒนาตัวเราเองเนี่ยในทุกสาขาอาชีพในสิ่งที่คุณเป็นไม่ว่าคุณจะเป็นดารานักร้องเป็นคนธรรมดาเป็นพนักงานบริษัทเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นใครก็ตาม คุณถ้าคุณมีความรู้อยู่กับตัวนะคะคุณสามารถ adapt มาใช้ได้ตลอดเวลานะคะเหมือนที่เขาบอกว่าคนที่มีความรู้เนี่ยมันไม่มีใครจะมาปล้นเขาได้นะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยและเราก็เริ่มใส่เรื่องดีๆเข้าไปในหัวสมองของเรานะคะว่าชีวิตของฉันเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ขาขึ้น ชีวิตของฉันนะถึงแม้นะวันนี้คุณจะติดขอบหลังติดกำแพงมากที่สุดนะคุณต้องคิดว่าชีวิตของฉันนะมันมีแต่ขาขึ้นมันขึ้นเป็นอย่างเดียวมันลงไม่เป็นนะคะทุกคน ชีวิตก็จะมีความสุขค่ะ คุณต้องพูดว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้เสมอคุณอย่าไปคิดนะว่าเมื่อก่อนเนี้ย อะไรที่มันผ่านมาแล้วเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแล้วฉันไม่สามารถกลับไปได้อีกแล้วคุณอย่ามองย้อนหลังนะคะเพราะการที่คุณมองเรื่องอะไรต่างๆย้อนหลังมันเป็นการทำร้ายตัวคุณเองค่ะคุณต้องใช้คำพูดศัพท์พลังงานสูงว่า ฉันพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้และจะดีขึ้นในทุกๆวันนะคะคุณต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วคำพูดของคุณน่ะมันจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องส่อไปในทางนั้นส่อแต่ด้านดีๆส่อแต่ด้านมีกำลังใจชีวิตคุณก็จะฟูถ้าคุณอยู่ใกล้ใครที่ไม่ส่งกำลังใจให้คุณชีวิตคุณก็จะ drop และตกต่ำนะคะคนที่แก้ไขสถานการณ์และปัญหาได้รวดเร็วที่สุดก็คือคนที่มีปัญญาครูอยากให้ทุกคนนะคะสร้างปัญญาด้วยตัวเราเองคนทุกคนสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างตัวตนในชีวิตจริงได้นะคะถ้าคุณมีสิ่งนี้นะคุณจะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำยังไงก็ได้นะที่คุณจะรักษาระดับพลังงานโฟแล้วชีวิตของคุณเนี่ยก็จะมีแต่ขาขึ้นขาขึ้นคุณต้องทำให้มันเป็นอะไรที่ขึ้นอยู่ตลอดเวลาคุณจะไม่มองต่ำไม่มีทางที่ฉันจะมองต่ำฉันจะมองแต่ขึ้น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 อย่างเดียวชีวิตฉันจะต้องดีที่สุดชีวิตของฉันจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ดีวันดีคืนชีวิตรวยรุ่งสวยรวยรุ่งหรือว่าหล่อรวยรุ่งนะคะ จักรวาลเนี่ยเชื่อคุณหมดไม่ว่าคุณจะพูดอะไรนะคะพลังงานเนี่ยเราเป็นการควบคุมพลังงานอยู่กับตัวของเราเองทั้งนั้นเลยพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานคำพูดพลังงานร่างกายอะไรที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยคือมันเป็นพลังงานจากภายในของเราตัวเราเองจักรวาลเขายินดีที่จะส่งตรงนี้ให้กับเราอยู่แล้วค่ะ